ใครกำลังมองหาหมอนนุ่มๆสักใบที่เข้ากับทุกมูดไม่ขัดโทนทุกห้อง เหมาะกับทุกอิริยาบถแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายจะนั่งหรือนอนได้ทั้งวัน ต้องไม่พลาดไอเทมนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ Bewell Review วันนี้นะคะ จะพาไปรู้จักกับหมอนนุ่มอเนกประสงค์รุ่น Marshmallow ค่ะ ที่นอกจากจะนุ่มหนุบหนับแล้วยังใช้งานได้หลากหลาย แต่ถ้าไม่รู้จะใช้งานยังไงวันนี้เรามีทริคการใช้งานมาฝากกัน ซึ่งเป็นทริคที่ทำให้เราเนี่ยใช้งานได้คุ้มเกินค่าตัวของหมอนรุ่นนี้เลยค่ะ ทริคแรกก็คือการปรับท่านอนกันกรดไหลย้อนค่ะ ซึ่งสามารถใช้บนเตียงแล้วก็รองที่หลังของเราได้เลย ใครที่อยากจะพักหลังจากทานอาหารเนี่ยก็ช่วยป้องกันกรดไหลย้อนได้ดีเลยค่ะ ทริคต่อมาใครที่ชอบทำงานบนเตียงถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าสามารถใช้รองโน้ตบุ๊กตอนนั่งทำงานบนเตียงได้เลยค่ะ ซึ่งขนาดหมอนที่ใหญ่แล้วก็รองรับแขนได้ดีเนี่ยช่วยให้เรานั่งทำงานได้อย่างสบายมากขึ้น แต่อย่าค้างอยู่ในท่านี้นานๆนะคะ เพราะว่าไม่ดีต่อสรีระของเราค่ะ เดี๋ยวจะปวดหลังแล้วก็ปวดตัวได้นะ และทริคที่สามนะคะ ใครที่ชอบนั่งทำงานบนโต๊ะก็เรียกว่าเหมาะมากๆ แล้วก็เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ แค่วางบนตักของเรานะคะ ก็จะช่วยกั้นระหว่างลำตัวแล้วก็โต๊ะนะคะ ช่วยให้ท่านั่งของเราเนี่ยถูกหลักกายศาสตร์มากขึ้น เพราะว่าแขนเนี่ยไม่กางจนเกินไป แล้วก็ลำตัวของเราเนี่ยไม่ชิดกับหน้าจอมากเกินไปด้วยค่ะ หรือถ้าใครนั่งทำงานนานๆ แล้วรู้สึกว่าอยากพักสายตานะคะ ด้วยความนุ่มฟูแล้วก็มีขนาดใหญ่เนี่ยช่วยให้เรานอนพักได้แบบเพลินๆเลยค่ะ นอกจากนี้ใครที่มีปัญหานั่งไม่สบายมีช่องว่างระหว่างหลังเวลานั่งเก้าอี้รู้สึกปวดตัวขึ้นมาเนี่ยก็ใช้หมอนรุ่นนี้ได้เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราใช้พิงหลังนะคะ ก็จะช่วยให้นั่งได้ถูกสรีระแล้วก็นั่งสบายมากขึ้นอีกด้วย นอกจากความสารพัดประโยชน์แล้วนะคะ ยังให้สัมผัสที่นุ่มสบายด้วยวัสดุ Ergo Down จากขนห่านเทียมชนิดละเอียดที่ยืดหยุ่นสูงแล้วก็นุ่มละมุนอีกด้วย เรียกได้ว่ากอดนุ่มได้ทุกที่หนุนสบายได้ทุกท่าเลยค่ะแถมยังให้ความนุ่มคูณสองด้วยผ้าแบบ Cloudy Velvet ที่เนียนนุ่มอ่อนโยนไร้การระคายเคือง ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้สบายใจเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจหมอนรุ่นนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ไปจับจองเป็นเจ้าของหมอนรุ่น Marshmallow นี้ได้เลย หรือถ้าอยากจะมาลองนอนก่อนก็แวะมาได้ที่ Bewell Ergonomic Space ทุกสาขาเลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย